สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง PD Auto Car ครับ วันนี้เรามีรถอีกหนึ่งคันมานำเสนอ กับเจ้า ISUZU D-Max Hi-Lander ปี 2011 ครับ รถคันนี้สีสวยสภาพดีสภาพนางฟ้าครับ มาดูรอบๆกันนะครับ โดยเริ่มจากด้านหน้าก่อน ด้านหน้าจะได้เป็นโคมไฟแบบลูกแก้ว โปรเจคเตอร์กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมครับ ไฟตัดหมอกมีติดตั้งมาให้เป็นแบบทรงกลมครับ และกระจกมองข้างของรุ่นนี้ จะเป็นแบบโครเมียม เป็นกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวภายในโคมครับ คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยทั้ง 4 บาน สามารถกันแดดกันฝนได้ในระดับหนึ่งครับ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียม ชายประตูก็ตกแต่งด้วยโครเมียมเช่นกันครับ บันไดข้างมีติดตั้งมาให้นะครับ คันนี้เป็นบันไดข้างจากโรงงาน แข็งแรงทนทานแน่นอน โป่งซุ้มล้อเดิมติดรถครับ กระจกทุกบานติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อย มาต่อในส่วนด้านท้ายครับ ท้ายสวยเดิมครับ ไฟเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าว คันนี้มีกล้องมองหลังติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ มือจับฝาท้ายเป็นแบบโครเมียม โลโก้สติกเกอร์ต่างๆ ยังเดิม ยังอยู่ครบทุกจุดครับ แม็กไลเนอร์มีติดตั้งมาให้ครับ กันชนเป็นกันชนโครเมียม กันชนเดิมโรงงาน ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งอยู่บริเวณหัวเก๋งครับ มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ห้องเครื่องยนต์สวยสะอาด เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล 2,500 ซีซี มีเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ สามารถวิ่งทางไกลได้สบายครับ มาต่อในส่วนของภายในนะครับ ภายในได้เป็นคอนโซลสีดำครับ ดูสวย ดูดุดันนะครับ พวงมาลัย ได้เป็นพวงมาลัยสีก้านครับ วิทยุเครื่องเสียงของคันนี้จะเป็นแบบจอ Android ครับ ระบบแอร์จะเป็นสวิตช์แบบมือหมุนปกตินะครับ ใช้งานง่ายครับ มาต่อในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ครับ หน้าปัดเรือนไมล์ของรุ่นนี้จะเป็นเรือนไมล์สีส้ม เป็นโฉมสุดท้ายก่อนจะเป็นรุ่น All New D-Max ครับ เรือนไมล์สวยงาม ดูง่ายสบายตา เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ประมาณ 170,000 กิโลเมตร โดยประมาณครับ ในส่วนของเบาะได้เป็นเบาะผ้าครับ นุ่มนั่งสบาย เป็นเบาะปรับแบบแมนนวลนะครับ ภายในกว้างขวางสะอาดครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดี ในส่วนของเบาะตอนที่ 2 ก็ได้เป็นเบาะผ้าเช่นกันครับ มีเข็มขัดนิรภัยให้ทุกที่นั่ง รถคันนี้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ 275,000 บาท ขายเป็นเงินสดครับ สามารถดูรถได้ที่ตำบลทับมา จังหวัดระยองครับ หากสนใจจะมีเบอร์โทรรายละเอียดการติดต่อ อยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป หากท่านสนใจ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงครับ และที่สำคัญ ท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขาย ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ